อย่าไปแคร์คำนินทาของคนอื่น เวลาที่มีใครมาพูดลบติฉินนินทาคนอื่นให้คุณฟัง ให้คุณบอกเขาว่า เอาเวลาที่จะมานินทาคนอื่น ไปปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นจะดีกว่าไหม เพราะว่าคนที่นินทาพูดลบว่าร้ายคนอื่น ชีวิตเขาจะถดถอยชีวิตเขาจะไม่พัฒนาและไม่มีวันก้าวหน้า บนโลกใบนี้ก็จะมีคนประเภทนี้นะคะ ที่วันๆเอาแต่ติฉินนินทาว่าร้ายผู้อื่นรู้เรื่องของคนอื่นไปหมดคนนู้นไม่ดีอย่างนี้คนนี้ไม่ดีอย่างนั้นแต่ลืมหันกลับมาดูตัวเองค่ะว่าแทนที่เราจะไปว่าร้ายคนอื่นเนี่ยสู้เอาเวลาเนี้ยมาพัฒนาตัวเองให้ตัวเองดีขึ้นจะดีกว่าไหม คนที่ชอบนินทาคนอื่น มันบ่งบอกถึงนิสัยเขานะคะว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไง เขาไม่มีความกล้าพอที่จะพูดกับเราต่อหน้า เขาจึงได้แต่ติฉินนินทาและนินทาเราลับหลังนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อเราเจอคนแบบนี้ ให้เราถอยห่างให้ไกลค่ะ เพราะมันจะทำให้ชีวิตของเราไม่เจริญ ถ้าเขาสามารถนินทาคนอื่นให้เราฟังได้ เขาก็สามารถเอาเราไปนินทาให้คนอื่นฟังได้เช่นกัน คนแบบนี้อันตรายมากๆค่ะ ถอยห่างได้ ถอยห่างเลยค่ะ ด้วยรักและส่งพลังใจ ครูนีนิค่ะ